นครจตุบุรี ศรีปทุมทอง นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ลพบุรี สิงห์บุรี นครนายก และสระบุรี 8 จังหวัดภาคกลางตอนบนที่อยู่ในการดูแลของเขตสุขภาพที่ 4 ในปี 2558 มีประชากรรวม 5,171,756 คน ครอบคลุมพื้นที่ 18,394 ตารางกิโลเมตร มีหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขประกอบด้วย โรงพยาบาลศูนย์ 3 แห่ง โรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ 4 แห่ง โรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็ก 5 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 59 แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 797 แห่ง นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลของรัฐที่เป็นเครือข่ายบริการ เช่น โรงพยาบาลอานันทมหิดล โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และสถาบันโรคทรวงอก เป็นต้น จากการรวบรวมวิเคราะห์ปัญหาด้านสุขภาพในเขตสุขภาพที่ 4 ที่ผ่านมาในปี 2558 พบว่าโรคที่ประชาชนมักเป็นบ่อยที่สุดคือ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง อุบัติเหตุและการบาดเจ็บ นายแพทย์วันชัย สัตยาวุฒิพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 ได้บริหารงานตามวิสัยทัศน์ของเขตสุขภาพที่ 4 อันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งทำงานเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนเป็นหลัก นั่นคือ เราจะเป็นผู้นำด้านสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐาน พัฒนาระบบบริการอย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สู่สุขภาวะที่ดีของประชาชน ด้วยการดำเนินงานภายใต้ 4 ยุทธศาสตร์ คือ 1. พัฒนาระบบบริการสุขภาพทุกระดับให้มีคุณภาพมาตรฐาน สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง 2. พัฒนาศักยภาพและเพิ่มสมรรถนะบุคลากรในเขตสุขภาพให้เป็นองค์กรแห่งความรู้ 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเพื่ออภิบาลระบบสุขภาพนำประชาชนสู่สุขภาวะที่ดี 4. บูรณาการความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสุขภาพแบบมีส่วนร่วม
ในเขตสุขภาพที่4เนี่ยเป็นเขตที่ มีจังหวัดเยอะนะฮะคือ8จังหวัดนะครับแต่ว่าประชากรที่มีเนี่ย ไม่เยอะตามก็จะได้เงินเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเมื่อเทียบต่อหัวประชากรเนี่ยโดยเฉลี่ยนะจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของเขตอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดหรือเป็นปัญหาในการแก้ปัญหาสาธารณสุขภายในเขตนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ถือเป็นนโยบายนะครับก็คือ เราต้องแชร์ทรัพยากร นะจากจังหวัดต่างๆใน8จังหวัดเนี่ยนะครับ แล้วก็มาพูลรวมกันเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุข
ในช่วงระยะเวลา 9 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2558 ถึงมิถุนายน 2559 ด้วยหลักยึดในการพัฒนาระบบสุขภาพ ด้วยกระบวนการประชารัฐอย่างมุ่งมั่น แน่วแน่ ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจนในเขตสุขภาพที่ 4 ดังนี้ ด้านอุบัติเหตุ สามารถแก้ไขจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ถึง 625 จุด จากเป้าหมายที่กำหนด 160 จุด รวมทั้งมีการใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมาย และใช้ชุดอุปกรณ์ในการป้องกันตนเอง เมาไม่ขับ ขับรถเร็ว ซึ่งปรากฏว่าประชาชนมีอัตราการสวมหมวกนิรภัยถึง91%จึงสามารถลดการบาดเจ็บและตายได้ นอกจากนี้ในส่วนของรถพยาบาล ยังมีมาตรการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ โดยจัดการฝึกอบรมหลักสูตรการขับรถพยาบาลให้กับพนักงานขับรถ รวมถึงเร่งรัดให้มีการติดกล้องวงจรปิด CCTV และ GPS ให้ครอบคลุมรถพยาบาลทุกคัน ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุ ยังมีการพัฒนาคุณภาพห้องฉุกเฉิน มีจุดเชื่อมต่อรองรับตลอดเส้นทางสายหลัก มีการประสานส่งต่อกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยรองรับการรักษา เพื่อให้บริการได้ครอบคลุมประชาชนในทุกพื้นที่ ทั้งนี้มีผลงานที่โดดเด่นได้แก่ สระบุรีโมเดล ที่ใช้การบูรณาการข้อมูล 3 ฐาน มากำหนดจุดเสี่ยงในแผนที่ GIS บึงบาโมเดล จังหวัดปทุมธานี ที่ใช้ด่านชุมชนเพื่อแก้ปัญหาอุบัติเหตุ
อดีตที่ผ่านมานั้น ได้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลตามคอสะพานสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากกายภาพ 2 ในด้านของพฤติกรรมของผู้ขับขี่กายภาพนั้นเนื่องจากว่ามีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นไม่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ได้หลังจากนั้นแล้วผมได้ตัดต้นไม้ออกข้างละประมาณ100 เมตรก็ได้ทาสีสะพานให้เป็นจุดเด่นแล้วก็ได้ดำเนินการติดป้ายเตือนไฟกระพริบแล้วก็ติดไฟครับช่วงกลางคืนส่วนทางแยกนำไฟกระพริบมาติดทุกจุดในเรื่องของพฤติกรรมผู้ขับขี่ผมเน้นในเรื่องของการป้องกัน ไม่เน้นในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะในเรื่องของ ศูนย์ป้องกันความปลอดภัยทางถนนและก็ได้เชิญภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมปรึกษาหารือกันทุกเดือนจนอุบัติเหตุทุกวันนี้ ในเขตพื้นที่อบต.บาครับอุบัติเหตุเป็นศูนย์
การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาว เขตสุขภาพที่ 4 ดำเนินงานในระดับตำบล มีผลงานตำบลผ่านเกณฑ์ตำบลดูแลผู้สูงอายุระยะยาวระดับดีเยี่ยมถึง100% ของเป้าหมาย ด้วยมีการจัดตั้งทีมหมอครอบครัวระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับชุมชน พร้อมดำเนินการ ตำบลดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนำร่องจำนวน 166 ตำบล ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้จาก 136 ตำบล เป็นการรองรับการเปลี่ยนแปลงของประชากรที่จะเข้าสู่ระยะที่ผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายต่างๆในทุกระดับ ผลงานที่โดดเด่นที่เป็นต้นแบบการดำเนินงานอาทิ คอนโดสุขภาพ จังหวัดนนทบุรี เป็นการดูแลผู้สูงอายุในเขตเมืองด้วยกรรมการคอนโดมิเนียม ลำสนธิโมเดล จังหวัดลพบุรี ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเขตชนบทที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน วิหารแดงแบ่งปันรัก จังหวัดสระบุรี เป็นการดูแลระยะยาว มีนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นแกนนำ ทีมโอบอุ้มจิตอาสาแก่งคอย ดูแลด้วยจิตอาสาที่ไม่หวังผลตอบแทน และจัดตั้งกองทุนผู้ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการจังหวัดสระบุรี หมอครอบครัวบางสีทอง นนทบุรี และหมอข้างบ้านปากพลี
เขตบริการสุขภาพที่4นะครับมีการดำเนินการนะครับเรื่องเกี่ยวกับทีมหมอครอบครัวในช่วงปีที่ผ่านมาทุกหมู่บ้านตำบลทุกอำเภอนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยส่งผลให้การดูแลผู้ป่วยนะครับผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กได้อย่างดีนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะรวมกลุ่มในการดำเนินการคลินิกหมอครอบครัวในปีต่อไปคลินิกหมอครอบครัวก็เป็นเรื่องของการทำงานต่อยอดจากทีมหมอครอบครัวเดิมนะครับที่จะมีทีมสหสาขาวิชาชีพมีแพทย์เภสัชทันตพยาบาลกายภาพ นักโภชนาการลงไปดูแลถึงบ้านนะครับมากขึ้นก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลสามารถมีการบริการที่รพ.สต.หรือว่าที่บ้านสะดวกทั้งญาติสะดวกคนไข้สะดวกการเดินทางแล้วก็ลดความแออัดของโรงพยาบาลด้วย
การพัฒนาระบบบริการ Service Plan ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกับโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูง ด้านการรักษาในสังกัดของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขตสุขภาพที่ 4 โดยเฉพาะในผู้ป่วย 4 สาขาหลัก คือ สาขาโรคหัวใจ มะเร็ง การบาดเจ็บและฉุกเฉิน และทารกแรกเกิด ทำให้สามารถลดความแออัด ลดเวลาการรอคอย ลดการเจ็บป่วย และลดตายด้วยการส่งต่ออย่างมีประสิทธิภาพ มะเร็งและหัวใจขาดเลือด การรักษาผู้ป่วยมะเร็งมีความรวดเร็วขึ้น โดยผู้ป่วยจะได้รับการผ่าตัดภายใน 4 สัปดาห์ หลังวินิจฉัย รวมถึงได้รับการให้เคมีบำบัด และให้รังสีรักษาภายใน 6 สัปดาห์ มีการพัฒนาโรงพยาบาลสระบุรี และโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลนครนายก ให้สามารถทำการสวนหัวใจได้ อีกทั้งตั้งแต่ปี 2558 โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ในผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน รวมถึงผู้ป่วยโรคหัวใจขาดเลือดที่ไม่ได้อยู่ในระยะเฉียบพลันด้วย จึงทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ด้านโรคตาและผู้ป่วยตาบอดจากต้อกระจก ได้รับการผ่าตัดภายใน 30 วันถึง80% การบริหารจัดการด้านการเงิน มีการกำหนด 4 มาตรการทางการเงิน การคลัง และมีการติดตาม กำกับ ตลอดจนมีการรายงานสถานการณ์ทางการเงิน รายงานการใช้เงินงบประมาณด้านต่างๆ ในที่ประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพเป็นประจำทุกเดือน และจากการตรวจราชการในจังหวัดต่างๆ ทำให้สามารถแก้ปัญหาสภาพคล่องทางการเงินแบบบูรณาการได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ หน่วยงานต่างๆ ยังใช้แนวทางในการดำเนินงานตามระบบคุณธรรมและความโปร่งใส ซึ่งมีผลการประเมินของจังหวัดต่างๆ ผ่านเกณฑ์ในขั้นสูงและสูงมาก ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม ทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 4 มีการดำเนินงานเพื่อจัดการปัจจัยเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอย่างครอบคลุม รอบด้าน เช่น เรื่องขยะ น้ำเสีย โดยเฉพาะในสถานบริการสาธารณสุข ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค มีการดำเนินงานควบคุม กำกับ ดูแล เฝ้าระวัง ผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือการบริการสุขภาพอย่างเป็นระบบ เข้มงวด ทั้งในรูปแบบคณะกรรมการระดับเขต และระดับจังหวัด และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการผลิตอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคที่ปลอดภัย สำหรับการป้องกันควบคุมโรค มีการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาเป็นรายสัปดาห์ โดยเฉพาะในโรคไข้เลือดออก ทำให้สามารถดำเนินการควบคุมโรคได้ จนไม่มีผู้ป่วยในระยะที่ 2 ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานที่สัมฤทธิ์ผลตามเป้าประสงค์แล้วในรอบ 9 เดือน ซึ่งเราชาวเขตสุขภาพที่ 4 ทั้งมวล พร้อมที่จะขยายผลงาน สานต่องานเกี่ยวกับสุขภาวะของประชาชน ทั้งแผนงาน โครงการที่สนองพระราชดำริ โครงการตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนตามสภาพปัญหาของพื้นที่ ให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงสาธารณสุข 20 ปี ในอันที่จะเป็นองค์กรหลักด้านสุขภาพที่รวมพลังสังคมเพื่อประชาชนสุขภาพดี โดยมีเป้าประสงค์ให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ภายใต้ค่านิยม เป็นนายตัวเอง เร่งสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชน ถ่อมตนอ่อนน้อม อันเป็นการมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน แห่งองค์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่ว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง